สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายน 2568 ทั้งในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนคนวันศุกร์นะคะ จากไพ่ 12 ใบค่ะ ค่ะ ได้ไพ่มาครบแล้วนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ เทพจันทร์ ใบที่2 ไพ่โมราค่ะ ใบที่3 หนุมานกับนางเบญจกาย ใบที่4 พระรามกับนางสีดาค่ะ ใบที่5 พระขันธกุมาร ใบที่6 ขงเบ้งค่ะ ใบที่7 พระเทวฤาษี ใบที่8 กุมารทอง ใบที่9 ไพ่พระพายค่ะ ใบที่10 เทพพระเสาร์ ใบที่11 ท้าวทัตรสนะคะ และใบที่12 ค่ะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คนวันศุกร์ค่อนข้างเครียดในเรื่องของงานเงินความรักนะคะ หลายคนกังวลใจค่ะ ไพ่เทพพระจันทร์เนี่ยบ่งบอกถึงคุณกำลังวุ่นวายใจว้าวุ่นใจ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักค่ะ ในช่วงเดือนนี้คุณค่อนข้างเหนื่อยใจนะคะกับคู่นะคะ เหน็ดเหนื่อยกับปัญหา มีความไม่เข้าใจกัน ความว้าวุ่นใจนะคะ แล้วก็ระมัดระวังปัญหาการใช้อารมณ์กันด้วยนะคะ มีไพ่พระพายขึ้นเนี่ย การที่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหานะคะ ว้าวุ่นใจในเรื่องของความรัก บางคนอาจจะเป็นความรักในกรณีที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าหรือความไม่ไว้วางใจกันนะคะ มีไพ่โมรานะคะ คนวันศุกร์นะคะ ไพ่เทพพระจันทร์ขึ้นเนี่ยบ่งบอกว่าคุณเนี่ยกังวลใจในเรื่องคู่นะคะ ในตัวคู่ของคุณหรือคนโสดเนี่ยกังวลใจกับสิ่งที่เข้ามาคนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ คุณยังไม่ค่อยกล้าเปิดใจค่ะ สำหรับคนที่มีคู่ก็เนี่ยเครียดทุกข์นะคะ เทพพระเสาร์กังวลใจว้าวุ่นใจนะคะ บรรยากาศค่อนข้างอึมครึมค่ะในเรื่องของความรักนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์เข้ามาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มีไพ่พระรามกับนางสีดาไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจอะไรกันนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ระวังการถูกโกงนะคะ ในเรื่องของเงินถ้านำเงินไปลงทุนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจลงทุนอะไรก็ให้พิจารณาให้ดีๆ แล้วก็การเงินของคุณในช่วงเดือนนี้ยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่แบบมีปัญหาในเรื่องราวเก่าๆในอดีตการเงินนะคะ เกี่ยวกับคดีความนะคะกับหนี้สินภาระต่างๆที่มัน ยืดเยื้อยาวนานมายังแก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะในเรื่องของงานก็หลายคนก็เครียดทุกข์ใจวิตกกังวลใจค่ะเทพพระเสาร์เนี่ยงานหนักเหนื่อยนะคะ มีเกณฑ์แบบ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะการงานไม่นิ่งแล้วก็คุณต้องเหนื่อยกับการจัดการกับปัญหาค่ะ แล้วก็ลูกน้องในที่ทำงานอ่ะสร้างปัญหาให้ด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายใจเลยนะคะ ปัญหาของคุณในเดือนนี้ นะคะคุณต้องตั้งสตินะคะต้องเป็นขงเบ้งผู้คิดการนะคะใหญ่แต่ว่าอย่าคิดเยอะมากเกินไปบางทีแบบการที่เราคิด ในเรื่องของงานหรือเงินมากเกินไปเนี่ยก็ทำให้เราเกิดความเครียดได้นะคะคนวันศุกร์ ต่อมาเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะทั้งในเรื่องงานเงินและความรักนะคะว่าไพ่จะแนะนำและบอกอะไรกับคนวันศุกร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ค่ะไพ่3ใบนะคะในเรื่องของการงานค่ะ การงานคนวันศุกร์นะคะ บทสรุปจะเป็นอย่างไรไพ่จะแนะนำและบอกอะไรกับคนวันศุกร์อ๋อคนวันศุกร์คะมีไพ่พระพรหมฤาษีไพ่พระวิษณุกรรมไพ่เทวฤาษีนะคะ ก็บ่งบอกว่าการทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องติดต่อสัมพันธ์ประสานงานกับคนเยอะแยะมากมายนะคะจะมีการทำงานร่วมกันเป็นทีมแล้วก็จะก่อให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของงานได้พระวิษณุกรรมนะคะแต่ว่าคุณต้องตั้งสติค่ะไพ่พระพรหมฤาษีบอกเลยว่าคนวันศุกร์ในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยคุณตั้งสติให้ดีๆในเรื่องของการงานนะคะจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาค่ะ ต่อมามาดูในเรื่องของการเงินค่ะการเงินคนวันศุกร์นะคะ3ใบค่ะ หลายคนมีความกังวลใจทุกข์ใจนะคะถ้าไพ่พระราหูเนี่ยบางคนนะคะการเงินไปทำอะไรไว้ค่ะไม่ได้คืนค่ะให้ใครยืมเงินไปก็หายนะคะ และก็ทุกข์ใจมากบางทีแบบมืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอนะคะแต่ว่าเนี่ยไพ่พระพิฆเนศทรงหนูบอกว่าในการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำงานหรือคุณสิ่งที่คุณกระทำมาในอดีต จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็คุณได้วางแผนตั้งเป้าหมายในเรื่องของการเงินเอาไว้แล้วว่าจะต้องใช้จ่ายอะไรหรือจะต้องทำอะไรในอนาคตแต่ว่าไพ่เทพพระราหูเข้ามาเนี่ยมันเป็นความทุกข์ใจความกังวลใจมากกว่าค่ะคนวันศุกร์คุณค่อนข้างว้าวุ่นใจบางทีแบบมืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอนะคะเหมือนจะไม่มีทางออกแต่ว่าคุณก็ได้วางแผนเอาไว้แล้วในเรื่องของการเงินสิ่งดีๆจะเข้ามาค่ะ ต่อมามาดูในเรื่องของความรักค่ะความรักคนวันศุกร์นะคะ 3ใบค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ใบที่2เทพธิดาพระจันทร์และใบที่3ท้าวธตรฐไพ่ความรักในเดือนนี้นะคะคนวันศุกร์ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ ค่อนข้างเครียดกังวลทุกข์ใจอึดอัดใจนะคะ แล้วก็แบบมันเป็นความกังวลอะนะคะสิ่งแบบ บางทีแบบคุณรู้สึกว่าคุณหาทางออกของปัญหาไม่เจอบางทีแบบวนไปวนมาปัญหาซ้ำๆเดิมๆนะคะในเรื่องของความรักเนี่ย ค่อนข้างแบบ เหนื่อยนะคะแต่ว่าใจเย็นๆค่ะคนวันศุกร์สถานการณ์ต่างๆเนี่ยสามารถคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นขอให้คุณนิ่งกับปัญหาให้มากๆนะคะ บางทีแบบการที่เราไปตื่นตระหนกหรือกังวลใจมากเกินไปจะทำให้เราเป็นทุกข์ค่ะ ก็ขอให้คนวันศุกร์นะคะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับการงานการเงินความรักอยู่เนี่ยขอให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ใครสนใจดูดวงนะคะสามารถติดต่อได้ตาม LINE ID ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ